สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์ปิ่นนะคะ จากนิสสัน Ch.Erawan ค่ะ วันนี้มีโปรโมชั่นดีๆ มาฝากกันนะคะสำหรับข้าราชการและ รัฐวิสาหกิจนะคะสำหรับเดือนกรกฎานี้นะคะ วันนี้ถึง 31 กรกฎานี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับราชการแล้วก็พนักงานรัฐวิสาหกิจนะคะ มีส่วนลดเพิ่มให้อีก 10,000 บาทนะคะ แล้วก็เช็คฟรีเช็คระยะ 5 ปีหรือ 70,000 กิโลเมตรกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมตัวรถก่อนนะคะ ค่ะหลังจากชมตัวรถไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะสำหรับโปรโมชั่นดีๆที่ปิ่นได้แจ้งไว้เมื่อตอนต้นนะคะสำหรับข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจนะคะ วันนี้ถึง 31 กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคะ ที่จะได้รับเงินสนับสนุนเพิ่มจากนิสสันมอเตอร์นะคะ เป็นมูลค่า 10,000 บาทนะคะ และฟรีค่าแรงเช็คระยะ 5 ปีถึง 70,000 กิโลเมตรเลยนะคะ ยังไงก็มาพบกันที่นิสสัน Ch.Erawan นะคะ พบกับปิ่นโทรหาเซลล์ปิ่นด้านล่างนี้นะคะ ก่อนนัดหมายเข้ามาทุกครั้งนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ